แพรวาดูรถอัดฟางไปแล้ว ดูรถเกี่ยวข้าวไปแล้ว มีรถอะไรบ้างที่แพรวายังไม่เคยเจอ ตอบคำถามพี่ๆ FC ค่ะ วันนี้จะรีวิวรถเกี่ยวข้าวโพดนะคะพี่น้องค่ะ ซึ่งมันเป็นรูปลักษณ์แบบไหนแล้วก็สงสัยมาเหลือเกิน ได้รีวิวแล้วได้ reaction แล้วได้สัมผัสรถมากมายก่ายกองแล้ววันนี้จะมาดูรถเกี่ยวข้าวโพดทุกคนว่าจะเป็นแบบไหนในการเกี่ยวข้าวโพดนะ ครั้งแรกคือกันพี่น้องค่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ ก่อนที่จะไปพูดถึงคลิปนี้แพรวาก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านค่ะบ่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศนะคะ ที่เขามาติดตามรับชมรับฟังแพรวาคนโกคนเก่าคนเดิมจ้า ทุกท่านค่ะวันนี้ขออนุญาตรีวิวนะคะ ทุกคนหันมารีวิวให้พี่ๆ FC ดูก่อน แพรวาเพิ่งรู้ว่าก่อนที่เขาจะเอารถข้าวโพดมาเกี่ยวข้าวโพดนะคะ เขาต้องรอให้ต้นข้าวโพดตายก่อนแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เป็นแนวไหนคะเดี๋ยวเรามาเบิ่งคลิปนี้นำกันนะทุกคนคือเขาบอกว่าประกอบนี่เนาะอันนี้เลยอ๋ออันนี้ข้าวโพดที่มันกรอบแล้วเหรอคะหรือยังไงอะนี่นะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกัน
มาครับรถ
นี่
หัวบิดตัวนี้เพิ่น
คูโบต้านะ
ซื้อมาครับ
ใส่หัวบิดใหม่
ยังบ่ถึง20-30ไร่เลยครับก่อนหน้านี้ใส่เป็น
โอ
หัวกวด้ แบบที่เคย
แล้วเม็ดข้าวโพดมันจะมาจากไหนมันจะมายังไงอะเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันทุกคน
ผมลองชิม
ทุกคนอาจจะเคยเห็นนะ แต่แพรวาไม่เคยเห็นนะแต่สิ่งที่ได้ดูมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย บอกตรงๆเลย อยากไปเห็นของจริง อยากไปสัมผัสของจริงทุกคน
ครับบ่ค่อยมีฝักหล่นครับ
โอ้ก็คล้ายๆกับรถอะไรอะ
มีนิดหน่อย
คล้ายๆกับรถอัดฟางเนาะ
เครื่องจักรเนาะ
รถเกี่ยวข้าวโพดอะ
ถือว่าผ่านครับ
จะคล้ายๆกับรถอัดฟาง แสดงว่าแบบนี้อะไร่ข้าวโพดของเราอะมันก็คือได้ฝุ่นไปเต็มๆเลยนะ ได้ปุ๋ยไปเต็มๆเลยทุกคน เพราะว่ามันจะละเอียดอ่อนเลยเนาะ
เช็ควิ่งอีกแล้วครับ
นี่นะคะ
อุ้มที่3 ครับแปลงนี้ไรครับ
เนี่ย แบบไหน
เป็นข้าวโพดแบบน้ำหยดบวกน้ำฝนครับ
โอ้โห แล้วมันจะออกมาในรูปแบบไหนข้าวโพด อันนี้คลิปนี้แพรวาไม่แน่ใจอ่ะ
แป๊บเดียวครับ สุดหนาสุดหนา
นี่นะทุกคน ไม่รู้ว่าจะออกมาแบบรูปแบบไหนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เนี่ย
นำบ่ทันเลยล่ะครับผม
ก็จะเป็นนี่เลย อ๋อ ก็จะมาแบบนี้เรื่อยๆ แล้วเขาก็ไถไปไถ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 
ตัวมากครับ
เราเคยแต่ไปหักเอาข้าวโพดอะ
ฝักน้อยฝักใหญ่มากครับ
เวลาที่ปลูกข้าวโพดนะคะ พี่น้องก็จะไปหักเอาแต่ผักมันเนาะ
ใส่สายน้ำหยดครับ
แล้วก็เอามีดนะคะ พันกกมันนะคะ ตัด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 กกข้าวโพด อันนี้โอ้โห ตัดทีเดียวเป็น โอ้โห คือแหลมมากอะ แสดงว่าไร่ข้าวโพดแบบเนี้ยคือบ่ให้มันมีตอใหม่เลยนะคะ พี่น้องคะ ถ้ามีตอใหม่เนาะ ย่านไปชนตอใหม่เนี่ย
แป๊บเดียวอยู่ดีครับ
โอ้โห บ่น่าล่ะ คนไทยถึงแบบปล่อยให้ไร่มัน ไร่ข้าวโพด นาข้าว
ฝีมือมากๆ
หรือแม้กระทั่งอะไรนะ
หัวบิดตัวนี้เพิ่น
ปล่อยให้มันเป็นพื้นที่แบบกว้างๆ นะคะ พี่น้องคะ เป็นพื้นที่แบบใหญ่ๆ เนาะ เพราะว่าเวลาที่เฮาเอา เขาเรียกเอิ้นว่าหยังนะคะ เอารถลงไปอ่ะ มันจะได้สะดวกสบาย ซึ่งอยู่บ้านแพรวานะคะ มันจะ ส่วนนาเนาะ นาข้าวอ่ะ ก็จะเป็นไฮ่กระจอกกระแจกนะคะ เพราะว่าสมัยแต่ก่อนนะคือไถควายนะคะ พี่น้องคะ ไถควายเนาะ ถ้าว่าเฮาเฮ็ดไฮ่ใหญ่หลายมันก็สิเมื่อยนะพี่น้อง มันก็ไถนานแล้วเนาะ
บ่ค่อยมี
ก็เลยต้องเฮ็ดเป็นไฮ่น้อยๆ นะ เป็นร่อง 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 เป็นร่องไปนะคะ
มีนิดๆ หน่อยๆ แล้วครับ ก็เครื่องจักรเนาะ
อ๋อ
ถือว่าผ่าน
นี่นะ เขาก็ยังมีการวางสายยาง แสดงว่าน้ำไปถึงเหรอ โอ้โห อยู่เนินเขานะเนี่ย โห พี่น้องคะ Amazing มาก Amazing Amazing รถข้าวโพด อ๋อ พี่น้อง นี่แพรวามาดูคลิปนี้รู้แล้วว่า พอเราเกี่ยวข้าวโพดแล้วมันจะออกมาเป็นเม็ดๆ เลย ก็แสดงว่าแบบเดียวกับข้าวอย่างที่เราจินตนาการไว้จริงๆ ด้วย อ้าว อ๋อ ที่ข้าวโพดที่เรากินเวลาที่เราไปกินสลัด หรือว่าในที่มีสลัดนะทุกคน หรือว่าใน Sizzler เนาะ ที่จะมีสลัดนะ ข้าวโพดที่เขาเอามาขายที่แกะแกะแกะเรียบร้อย ก็คือข้าวโพดที่รถเกี่ยวค่ะ เกี่ยวข้าวโพดนี่เหรอ เกี่ยวให้เรากิน อ๋อ แพรวาก็ หรือว่าไม่ใช่ หรือว่าคิด หรือว่ามันไม่ใช่อย่างที่แพรวาคิดอะ พี่ FC แพรวาคิดว่าเขาน่าจะมีเครื่องร่อนข้าวโพดเนาะ มันถึงออกมาเป็นแบบนั้น แต่ที่จริงคือเขาใช้รถเกี่ยวข้าวโพดเลยทีเดียว ไม่ต้องผ่านเครื่องร่อนข้าวโพดหรอ ดูสิคะ เห็นไหมคะ แบบนั้นเลย โอ้โห โอ้ อ๋อ ไปถึงบางอ้อเลยพี่น้องคะ โอ้ สุดยอด Amazing มาก ทีมงานอย่าสั่งลุย นี่ทีมงานอย่าสั่งลุยนะทุกคน อันนี้แพรวาพามาดูทีมงานอย่าสั่งลุย โอ้ สุดยอดมากนะ อย่างที่แพรวาพูดไปเลยว่า เขาทำพื้นที่ให้มันกว้างมาก มีตั้งหก มีทั้งหกใบมีดเลยอะ โอ้ คือใหญ่มากอะ โอ้โห ไร่ข้าวโพด แล้วตอนปลูกนี่ต้องปลูกยังไงอะ ใช้เครื่องปลูกอีกไหม โอ้โห โอ้ โอ้ พระเจ้า โอ้ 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 สุดยอดแหม โอ้ คักขนาด อ๋อ ปลูกเป็นแถว เป็นแถว เป็นแถวไปเลยนะคะ ไถ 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 โอ้ คักคัก โอ้ โอ้ สุดยอดอะ โอ้ แบบนี้คนที่นั่งขับอะ คือต้องมันแน่ๆ นะ <laughs> เหมือนกับว่ามันได้เคี้ยวงำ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 อะทุกคนเนาะ เหมือนว่าเครื่องจักรมันเคี้ยว เคี้ยว เคี้ยว เคี้ยวอะ โอ้ โอ้ สุดยอด โอ้โห คือแปนเลยอะ อ๋อ ก็คล้ายๆ เกี่ยวข้าวอะเนาะ คล้ายๆ กันเลยอะ เหมือนกันเด๊ะเลยนะ มันก็จะออกมาเหมือนเกี่ยวข้าวคล้ายๆ กันนะ แต่ว่ามันจะดูแบบ ดูเจ๋งมากเลยอะ เพราะว่ามันจิ้ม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 ไปในต้นไม้ที่สูงๆ อะเนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ออกมาอย่างนี้เลยนะ คือที่สุดนะพี่น้องคะ หาแถวเกี่ยวข้าวโพดนะคะ ซึ่งแบบสุดๆ อะเนาะ โอ้โห พี่น้องคะ ทุกคนคะ ได้ดูได้ชมกันไปแล้ว บอกได้เลยว่าอลังการมาก Amazing มาก เป็นครั้งแรกเลย สุดยอด วันนี้คุ้มมากสำหรับการรีวิว ไม่ว่าจะเป็นรถอัดฟาง รถเกี่ยวข้าวโพดนะคะ พี่น้องคะ ต้องขอบคุณพี่ๆ FC ที่ให้คำแนะนำนะคะ บอกน้องแพรวาว่าน้องแพรวาอยากรู้อะไรให้ไปดูหาใน YouTube แล้วเอามาดู แล้วเอามาเล่าให้คนที่ลาวได้เห็นนะคะ พี่น้อง เพราะว่าตอนนั้นนะเนาะ แพรวาดูรีวิวรถเกี่ยวข้าว แม่บอกว่า โอ้โห ที่บ้านดูคลิปแพรวาทุกคลิปเลยนะคะทุกคน <laughs> โดยเฉพาะเวลาที่เกี่ยวกับการเกษตรนี่คือที่บ้านจะชอบดูมากนะคะ พี่น้อง เพราะว่าพ่อกับแม่เฮ็ดเกษตรอยู่แล้วนะทุกคน เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาอยู่แล้วเนาะ เพิ่นก็เลยมักเบิ่งนะคะ จริงๆ ไอเดียสุดยอดนะคะ พี่น้องคะ ล้ำสมัยเกินเหนือมนุษย์ พูดง่ายๆ ซะ นะคะ พี่น้องคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ EP นี้นะคะ ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ฮับชมฮับฟังแล้วมีความคิดเห็นกันแนวใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ ขอบคุณคลิปวิดีโอต้นฉบับด้วยนะคะ ขอบคุณเครื่องมือการทำเกษตรของคนไทยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สบายดี